ว้าว กระโดดสูงจัง ว้าว
39 ปี เขื่อนศรีนครินทร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ออกไปเที่ยวนิดนึงนะคะ ก็ที่เที่ยวใกล้ๆก็คือเขื่อนศรีนครินทร์เพิ่งมาถึงนะคะ แล้วก็เดินเล่นรอบๆมันก็สวยดีนะ คือมันจะมีแบบสวนนะคะ แล้วก็มีวิว แล้วก็มีลมตลอดเลย ลมเข้าตลอดเลยนะคะ แล้วมันก็มีแบบทะเลสาบใหญ่ๆเลยนะ มันก็ทำให้มีนาคิดถึงบ้าน เพราะว่าที่บ้านมีนาก็จะมีทะเลสาบใหญ่ใหญ่ที่สุดในเยอรมันนะคะ แล้วก็มันก็จะมีร่มเหมือนกัน แล้วก็แบบ feeling ก็คล้ายๆกัน ซึ่งหน้าตาตรงที่เนี้ยมันก็จะแตกต่างกันหน่อยนะคะ ที่นี่จะมีภูเขาเยอะ ที่นู่นก็มีภูเขานะคะ แต่ว่ามันจะแบบอยู่ใกล้กว่า แต่ว่ารู้สึกว่าคิดถึงบ้านเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็เช้าอยู่แต่ก็ไม่เช้ามากก็ประมาณ10 โมง 11 โมงแล้วมั้งค่ะ แล้วก็แต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่นะ คือลมมันจะเข้าตลอดเข้าตลอดนะคะ มันก็จะไม่ร้อน แล้วก็น้องออสกับคุณพ่อก็เดินเล่นตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวก็จะไปหาเขาดีกว่า นี่ เป็นสวนสวยมาก เขาจัดสวยนะคะ แล้วก็นี่คือวิวนะคะ ออสการ์ ออสการ์เดินมาหา ฮัลโหล ออสการ์ไม่ใส่รองเท้า ออสการ์ไม่ชอบใส่รองเท้า แต่ไม่ใส่รองเท้าก็ดี สุขภาพแข็งแรงมากก็ Hi สวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งเช้ามาอีกไหมครับออสกี้
วันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ดิ
ใช่ใช่ไหมโอเคโอเค
ทำไมคิดว่าไม่ใช่
ก็วันส่วนใหญ่วันที่25มันวันคริสต์มาสไง
อ๋อ ไม่ใช่ วันนี้แหละ วัน Christmas Eve
อ๋อโอเค
คือวันอะกลางวันปกติ แต่กลางคืนก็จะเป็น Christmas Eve
คนไทยจะเข้าใจว่าที่25ไง
มันก็วันที่24ถึงวันที่25ไง
อ๋อโอเค
เยซูเขาเกิดในคืนนั้นไง
เขาเกิดในคืนนั้นก็เลยเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม
ในคืนนั้นก็เลย Christmas Eve ก็เลยสำคัญเหมือนกัน
โอเค
แต่ว่าถ้าจะที่หลายประเทศนะคะ เขาก็จะฉลองคริสต์มาสวันที่24นะคะ คือ Christmas Day แต่คนเยอรมันก็จะฉลองวันที่24 แล้วก็วันที่25 ด้วยนะคะ แต่ว่าวันที่24 ก็จะฉลองกับครอบครัว แบบว่าแค่พ่อแม่ลูกๆอะไรเงี้ย แต่วันที่25 ก็รวมตัวกับ ลูกพี่ลูกน้องปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย แล้วก็กินข้าวกันนะคะ
โอเค ว้าว ว้าวหมุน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 ว้า โอเค โอเค โอ้ป๊าป๊าเมา ป๊าป๊าเมาเลย เฮ้ย เฮ้ยว้าจำจำจำ เย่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 จำกันจำกันอีอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจำโอ้ว้า
น่ารักเนาะ รู้สึกว่าแฟนเป็นพ่อที่ดีนะแฟนก็สนิทกับน้องออสพอสมควรยิ่งปีนี้ คือปีนี้ไม่ใช่มีแต่สิ่งเลวร้าย ก็มีสิ่งดีๆด้วยคือแฟนเข้าทำงาน ที่บ้านเกือบทั้งปีนะคะทำให้เวลาที่จะแบบ ไปทำงานแล้วก็กลับ น้อยลงเยอะเลยเพราะว่าปกติเนาะก็จะอยู่กรุงเทพใช่ไหมไปกลับก็3 ชั่วโมงแล้ว กลับก็มืดเลยออสก็นอนแล้วแต่ว่าปีนี้ก็6 โมงปุ๊บเลิกงานก็พาน้องออสไป เล่นๆอย่างเงี้ยทำให้แบบส่งคนนั้นมาแบบใกล้ชิดมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีในระยะเวลาที่น้องออสยังเล็กๆสวยมากเลยอ่ะ ดูสิขึ้นมาสวยมากๆนี่ก็สวยนะคะ มีเพลงด้วย
ว้าว ไปดูน้ำตกกัน
เฮ้ย <laughs> ออสการ์ทำอะไรอยู่นี่
ออสการ์ชอบเพลง ออสการ์ชอบดนตรีออสการ์ชอบน้ำตก แล้วก็ออสการ์เต้นด้วย โอเค อึ๊บอึ๊บ เย้
โอเค ตอนนี้มากินข้าวนะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวมาแล้ว แล้วก็จะกลับห้อง แล้วก็จะพักผ่อน แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมใหม่ด้วย ก็คอยตามไปดูก่อนละกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นคลิป นี้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออสการ์บ๊ายบายไหม
สกายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย FC หน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย
ไม่เอา
อุ้ย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย